สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ AIT ซึ่งเปิดสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนานาชาติ อยู่ที่รังสิตปทุมธานี ก็ได้ลงพื้นที่ ตำบลบ้านใหม่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ และก็พี่น้องชาวตำบลบ้านใหม่ในการทำ เวิร์กช็อปร่วมกับทางนักศึกษา ซึ่งเรียนทางด้านเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนในมิติต่างๆ ในวันนี้นั้นก็มีการทำ แบบสอบถามนะครับจากชาวบ้านว่ามีความต้องการในเรื่องอะไรบ้าง ที่จะพัฒนาชุมชนหรือความต้องการในเรื่องด้านต่างๆนะครับอาทิเช่นนะถนนหนทางนะความ เรื่องของสาธารณสุข ผลก็คือเรื่องของสาธารณสุขนั้นเป็นเรื่องใหญ่ที่พี่น้องชาวตำบลบ้านใหม่นั้น ให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุการดูแลผู้สูงอายุซึ่งเป็นปัญหาสำหรับปัจจุบันและก็ในอนาคต ซึ่งในข้อสรุปนี้นะครับทางอบต.บ้านใหม่ก็จะได้มากำหนดเป็นนโยบายแล้วก็แผนงานต่อไป แล้วก็ในวันนี้นะครับทางอบต.ก็ได้มอบของขวัญที่ระลึกให้กับ คณะจากสถาบัน AIT ก็เป็นละมุด100 ปีนะครับซึ่งเป็นสินค้า GI ผลไม้ GI สุดยอดละมุดอันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้กับทางAIT ด้วยนะครับเรียกว่า มีเอามานำเป็นปั่นนะครับคือเอาละมุดเอามาปั่นเป็นสมูทตี้นะฮะอร่อยนะครับก็ได้ชิมกันนะในส่วนของการทำแผนงานนั้นนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากพี่น้องชาวตำบลบ้านใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะฮะที่ร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในระดับนานาชาติในการที่ ทำเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับก็จะได้เป็นแผนงานที่บรรจุอยู่ในการดำเนินการในข้อบัญญัติงบประมาณนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ต่อไป